สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่บ้านจะมาต้มน้ำปลาร้านะคะ ในหม้อนี้ก็มีปลาร้าครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะมีสับปะรด น้ำปู แล้วก็กะปิ ชูรส รสดี น้ำปลาครึ่งขวดค่ะ น้ำมะขาม แล้วก็ใบเตย น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ไมโล อันนี้ใส่ปูปูเค็มด้วยค่ะ ต้มกินเองง่ายๆค่ะ นี่สับปะรดที่เป็นกระป๋องค่ะ เขาก็จะหั่นมาเป็นแว่นๆ อันนี้ถ้าเกิดใส่น้ำตาลทรายแดงกับไมโลไปแล้วก็สีสันเขาก็จะแดงสวยงามค่ะเอาไว้ตำส้มตำหรือยำขนมจีนค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่งให้แม่บ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ